เจริญพุทธมนต์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ให้กับ ผ่านสะพานปรีดีนะครับ ไปถึงบริเวณแยกเจ้าพรหม
ฝนตกเนี่ยก็คิดว่าเทวดาทุกชั้นฟ้าเขามา ชื่นชมบรม พระบรมธาตุบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระพระสาวกของพระสัมมาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วค่ะ
มีความรู้สึกว่า
และย่างก้าวย่างก้าวของคณะพระธุดงค์นะครับท่านเป็นพระได้ฝึกตนโกนผิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้นะครับได้
ฝนโปรยลงมา เหมือน เหมือนน้ำมนต์ที่โปรยลงมาให้ มาจากฟากฟ้ามาสู่
ปฏิบัติธรรมกันมาช่วงเวลาหนึ่งทีเดียวนะครับ
สาธุชนทุกคน มีความปลื้มปิติค่ะ จะตกยังไงก็สู้ค่ะจะไม่ถอยค่ะ
ชอบ
หลักธรรมแล้วก็เข้ามาอยู่ในความสงบร่มเย็นมีความชื่นใจได้มากค่ะขอกราบโมทนาค่ะ
ที่เอาชนะกายของเราได้ เอาชนะใจของเราได้ ครับ
มาโนชเหมพรหมราชนะครับ มารับหน้าที่เป็นอุปถากแก้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้มารับบุญอุปถากแก้วกับพระธุดงค์นะครับ ครั้งนี้ได้ทำหน้าที่นะครับได้นำนำป้ายนะครับขบวนคันรถพระธุดงค์นะครับ ทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คันนะครับ พระธุดงค์ หนึ่งพันสองร้อย กว่ารูปนะครับ ก็ได้ทำหน้าที่นะครับ อุปถากดูแลท่านบนรถนะครับ ก็ คอยอำนวยความสะดวกนะครับ ช่วยเหลือท่านว่าท่านต้องการเข้าห้องน้ำต้องการดื่มปานะนะครับ แล้วก็คอยประชาสัมพันธ์นะครับ ว่าตอนนี้คณะธุดงค์นะครับกำลังเดินทางไปถึงจุดไหนกันนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมีการเดินจากที่นี่นะครับ จากศาลากลางจังหวัดนะครับ เพื่อไปที่ประปา ประปาจังหวัดสระบุรีนะครับผมแล้วก็ระยะทางก็ประมาณสองกิโลประมาณ สองจุดหก กิโลครับใช้เวลาตั้งแต่เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นจนถึงประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ประมาณสองชั่วโมงครับพระธุดงค์ท่านจะจาริกไปเรื่อยๆนะครับโดยผ่านตลาดผ่าน ประชาชนประชาชนให้ให้สักการะนะครับผมเพื่อเป็นบุญญา บุญญาธิการนะครับเพื่อให้ประชาชนที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
ผมบรรจักษ์แซ่ลิ้มนะครับ พอดีช่วงวันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยผมได้มาร่วมงานโปรยกลีบดาวรวยนะครับ มาถึงวันนี้ฮะที่รัตนเจดีย์ ปทุมเจดีย์นี่นะฮะรู้สึกปิติใจมากฮะที่ได้มาร่วมงานบุญใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าเป็นการอัญเชิญพระบรมธาตุเนี่ยซึ่งเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวนะครับ ที่มีโอกาสได้มาร่วมงานครั้งนี้